สวัสดีทุกท่านครับ บูวีริชครับ วันนี้นำพระสวยๆมาให้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็มีหลายรุ่นหลายแบบเลยนะครับ แล้วก็อยากจะมานำเสนอหนึ่งรุ่นนะครับ ซึ่งเพิ่งจะได้มานะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย คลิปก่อนเนี่ยผมทำเป็นลักษณะถ่ายรวมไปนะครับ มีหนึ่งในนั้นที่แหมไม่ทันได้ทำแต่ว่าเดี๋ยวไว้โอกาสหน้า อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมต้องรีบมาทำให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนนะครับ ต้องบอกว่าหายากเลยนะครับ สร้างน้อยด้วยนะครับเป็นเหรียญมังกรคู่เนื้อเงินนะครับ เหรียญมังกรคู่เนื้อเงินบล็อกทองคำนะครับ มีความนิยมนะครับ แล้วก็มีความสวยงามนะครับ คือต้องบอกว่า รูปลักษณ์เนี่ยก็เป็นเหรียญที่มีลักษณะที่เรียกว่าพิเศษนะครับ ก็จะไม่ใช่เหรียญที่เป็นรูปไข่รูปไข่นะครับ หรือว่า เป็นทรงสมเด็จหรือว่าเป็นทรงที่เรียกว่า กลมเล็กหรือว่าไข่เล็กไข่ใหญ่อะไรไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ อันนี้เขาก็จะแยกออกไปเลยนะครับ หลายๆคนบางบางคนเรียก อาจจะเรียกเป็นลักษณะว่าเหมือนคล้ายๆทรงอาร์มนะครับ แต่จริงๆเนี่ยไม่ใช่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่เรียกว่าเฉพาะเลยนะครับ ก็มีความสวยงามแล้วก็เป็นเอกลักษณ์อย่างมากเลยนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันเลยนะครับว่า เหรียญมังกรคู่เนื้อเงินบล็อกทองคำเนี่ยนะครับเขามีความพิเศษตรงไหนยังไงนะครับ ก็ต้องบอกว่าก็จะแยกไปเป็นอีกบล็อกหนึ่งเลยนะครับ ก็เนื้อทองคำนะครับเขาก็จะกดในเรียกว่าบล็อกของเขานะครับ แล้วก็ส่วนที่เราเจอได้เนี่ยก็อาจจะมีเนื้ออื่นด้วยนะครับ อย่าง หนึ่งในนั้นก็ต้องเป็นเนื้อเงินนะครับ ที่เราเจอได้บ่อยๆนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยผมมีหนึ่งเหรียญนะปัจจุบันตอนนี้นะต้องบอกว่า สภาพสวยเลยนะครับ เดิมๆเลยนะครับ นี่ เกลียวเกลสวยงามจมูกนี่ต้องบอกว่าสวยเต็มเรียกว่าถือว่าสวยเลยนะเพราะปกติเนี่ยเราจะพบเจอเหรียญมังกรนะครับ จมูกเนี่ยอาจจะมีโดนบ้างนะครับเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าองค์นี้เนี่ยต้องบอกว่าแหมขึ้นมาเป็นสันสวยงามเลยนะครับ โค้ดตอกชัดเจนนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายกับขวาเนี่ยมียันเรียกว่าจานยันไว้ด้วยนะครับ ก็หลายๆคนหรือว่า คนที่เรียกว่า เจอเหรียญพระเครื่องหลวงปู่หมุนอยู่บ่อยๆ ก็อาจจะได้พบเจอได้บ้างนะครับ บางเหรียญก็มีจานบางเหรียญก็ไม่มีจานก็เป็นไปได้นะครับ ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเนื้อทองคำเนี่ย เอาเรียกว่าดูเห็นดูแล้วเจอเลยว่ารู้ได้เลยว่าเป็นเนื้อทองคำนะครับ ก็อย่างที่ ผมจะบอกว่า เราจะดูกันประมาณสัก หนึ่งถึงสอง สาม จุดนะไม่เกินนี้นะครับ เอาเป็นแบบว่าเบื้องต้นเบื้องต้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าอ่ะ เหรียญมังกรคู่เนี่ยเนื้อเงินบล็อกทองคำเนี่ย ถ้าเราเห็นนะครับบริเวณหนวดของมังกรนะครับนี่บริเวณหนวดเห็นไหมครับ นี่นะครับไม่ชนกับบริเวณศีรษะนะครับของหลวงปู่นะครับ ไม่โดนเกศาไม่โดนคือแบบว่ามีช่องห่างเนี่ยตรงเนี้ยคือจุดที่หนึ่งที่เรียกว่าดูกันแบบว่า ผ่านๆได้เลยนะอ๋ออันนี้บล็อกอะไรนะครับซึ่งเราก็จะพิจารณาแล้วก็ประเมินได้ว่าอ่าอันนี้เป็นเป็นบล็อกทองคำอันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ย เนื้อเงินเนี่ยจะไม่เจาะห่วงอยู่แล้วนะครับเราก็มีวิธีการสังเกตนะครับไม่ว่าจะเป็นลักษณะของผิวเหรียญนะครับแล้วก็บริเวณขอบนะครับด้านหลังเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะดูได้นะครับคอเหรียญนะครับต้องไม่ลีบไม่เล็กนะครับไม่เรียวไม่ใช่นะครับอย่างนั้นจะไม่ใช่นะครับเราก็มีวิธีการพิจารณาแล้วก็ค่อยๆดูไปได้ในหลายๆจุดนะครับคอเหรียญอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องจำให้แม่นในกรณีเรียกว่าเจอพระเลี่ยมมาเนี่ยบริเวณของจุดที่เราต้องดูโค้ดตอกแบบไหนก็ พิจารณาดูกันให้ดีไม่ต้องรีบนะครับแล้วก็บริเวณของเกลียวเชือกต่างๆเนี่ยต้องบอกว่า ส่วนของ เหรียญ พระเครื่องหลวงปู่หมุนเนี่ยแต่ละรุ่นแต่ละแบบเนี่ยเขาก็จะมีเอกลักษณ์เราก็ต้องต้องดูให้ครบถ้วนนะครับซ้ายขวาบนล่างนะครับ แล้วก็จุดที่เราจะต้องเอ่อคุ้นชินเนี่ยต้องบอกว่า เราจะต้องมีเหรียญนะครับของแท้เนี่ยเอาไว้ดูประกอบด้วยนะครับในส่วนที่ผมนำมาชี้จุดให้ดูเนี่ยต้องบอกว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับอ่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเพราะว่าบางทีเนี่ยเหรียญที่ถูกเก็บมาเนี่ยอาจจะมีความคมชัดหรือว่ามีการเก็บรักษาที่แตกต่างกันไปเนี่ยบางเหรียญอาจจะมีลักษณะเรียกว่า รอยรอยเรียกว่าเหมือนกับการผ่านการใช้งานเนี่ยอาจจะสึกได้บ้างนะครับทำให้จุดตำหนิบังเอิญไปโดนจุดตำหนิตรงที่เราใช้ดูอยู่หรือว่า มีการแนะนำกันให้ดูว่าจุดนี้จุดนี้จุดนี้นะครับทีนี้มีการสึกหรือว่าเป็นลักษณะที่เรียกว่าผิวอาจจะดำคล้ำหรือว่ามีการเช็ดล้างมาเนี่ยทำให้เราไม่สามารถจะดูจุดนั้นได้เราก็ต้องไปดูจุดอื่นนะครับทีนี้เนี่ยการเรียนรู้เนี่ยเราก็จะต้องดูจากองค์จริงนะครับส่วนช่องทาง จากแหล่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางข้อมูลแบบนี้นะครับช่อง YouTube ที่ผมนำมาให้ดูกันอยู่เรื่อยๆเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับเบื้องต้นนะครับหลายๆคนบางทีส่งพระมาบอกว่าตรงตามที่ผมบอกเลยตรงตามที่ผมมีเลยนะครับแต่ปรากฏว่าองค์จริงเนี่ยไม่ใช่นะครับเขา เขาก็จะมีจุดที่เรียกว่าเรียกว่า ดูได้ว่าอันเนี้ยแท้หรือไม่แท้นะครับบางทีมาเนี่ย พิมพ์ทรงไม่ใช่เลยนะครับหน้าตาเนี่ยไม่ใช่เลยนะครับก็องค์นี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่หายากในระดับหนึ่งเลยนะต้องบอกว่าในระดับหนึ่งเลยนะเพราะว่าจำนวนการสร้างที่น้อยมากๆนะครับห้าสิบเหรียญนะครับแล้วก็ ส่วนที่เป็นพระเนื้อเงินเนี่ยก็ได้รับความนิยมอยู่แล้วนะครับทุกๆรุ่นของหลวงปู่หมุนนะครับพุทธคุณดีนะครับใครได้บูชาอยู่ก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าการอาราธนานะครับขอพรนะครับรวมถึงการทำบุญเสริมบารมีด้วยเนี่ยก็จะทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับการเก็บพระเครื่องหลวงปู่หมุนนี่ก็จะสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าได้ด้วยนะครับในอนาคตข้างหน้าอาจจะขึ้นอาจจะลงไม่มีใครรู้ล่วงหน้าหรอกครับแต่ว่าเราเก็บพระสวยนะครับก็ย่อมเป็นต่อนะครับก็ต้องบอกว่า เอ่อเราเก็บพระสวยเนี่ยวันหนึ่งโอกาสข้างหน้าเนี่ยไม่ว่าจะต้องการที่จะออกหรือไม่ต้องการที่จะออกเดี๋ยวมีคนมาถามเองนะครับแต่ว่าถ้าท่านใดที่มองหาพระเครื่องหลวงปู่หมุนอยู่เนี่ย แล้วรู้สึกว่าอยากจะได้ไว้บูชาราคาไม่ต้องแพงผมเองก็มีหลายรุ่นหลายแบบนะครับก็ สามารถที่จะสอบถามกันมาได้นะครับทาง ไลน์ ไอ ดี นะครับตัว พี เก้าสองหนึ่งเก้า นะครับก็มีทั้งพระผงพระเหรียญนะครับตั้งแต่หลักพันขึ้นไปนะครับอยากได้รุ่นไหนราคาประมาณไหนก็ลองสอบถามกันมาได้ส่วนที่คนที่มีอยู่หลายๆเหรียญหรือว่าหลายๆรุ่นนะครับหรือว่ามีพระเครื่องหลวงปู่หมุน รวมถึงเกจิอาจารย์อื่นๆยอดนิยมทั่วไปเนี่ยมีจำนวนเยอะเลยนะครับต้องการจะปล่อยนะครับหรือว่าจะเป็นพระบูชานะครับต้องการจะให้เราไปเหมาคุณสามารถที่จะถ่ายรูปชัดๆนะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับหรือ พระบูชาคุณก็ถ่ายให้ชัดๆนะครับแล้วก็ส่งมาพร้อมด้วยราคาที่ต้องการที่คุณอยากจะได้นะครับผมดูแล้วถูกใจจะรีบติดต่อกลับไปแล้วก็ไปรับเช่าให้ถึงที่เลยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามชมนะครับฝากไว้หนึ่งรุ่นนะครับมังกรคู่เนื้อเงินบล็อกทองคำเสาห้ามหาเศรษฐีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม พระเครื่องหลวงปู่หมุนโอกาสหน้าเดี๋ยวมาทำให้ชมกันใหม่นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ